นะครับพาไปชิมกันต่อนะครับของอร่อยที่จังหวัดพิษณุโลก
อืม
กล้วยหนึบธัญพืช เพื่อสุขภาพเมืองสองแควครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าแปรรูปของชุมชนที่ช่วยพลิกวิกฤตจากปัญหาที่ไม่มีตลาดรองรับกล้วยน้ำว้า ให้กลายมาเป็นการสร้างโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับคนในพื้นที่ครับ โดยศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐเลขที่ 79 หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านกลางอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกครับ ที่นี่เป็นสถานที่ผลิตและจำหน่ายกล้วยหนึบธัญพืช มีความอร่อย หวานธรรมชาติ ได้คุณค่าทางธัญพืช โดยมีสมาชิกของศูนย์ร่วมกันทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยสดใหม่ทุกวันครับ นางสาวพิชาออนเจริญภาพสัญชัย ท่านนี้คือผู้ใหญ่ติ๊ก ท่านบอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ปลูกกล้วยน้ำว้าตามหัวไร่ปลายนาทุกหลังคาเรือน แต่ว่าประสบปัญหาไม่มีตลาดรองรับหรือว่าตลาดที่เขามาซื้อ ทางกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐจึงได้ช่วยการรับซื้อกล้วยน้ำว้าเนี่ยเอามาทำแปรรูปเป็นกล้วยหนึบในรูปแบบเพื่อสุขภาพ สร้างคุณค่าทางโภชนาการให้สูงขึ้นเช่น กล้วยหนึบธัญพืช กล้วยอัลมอนด์สไลซ์กล้วยหนึบสูตร original กล้วยหนึบสูตรงาดำขาว ทุกแบบเนี่ยไม่มีการปรุงแต่งรสชาติเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นความหวานจึงมาจากธรรมชาติของกล้วย ผ่านความร้อนด้วยอุณหภูมิ 50-60 องศานาน 6 ชั่วโมง โอ้ซึ่งรับรองได้ว่าใครได้รับประทานแล้ว ติดใจหยุดรับประทานไม่ได้อย่างแน่นอนครับ โดยกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐจำหน่ายกล้วยหนึบรสชาติต่างๆ ราคากล่องละ 79 บาทเท่านั้น หรือว่าโปรโมชั่นก็ได้นะครับ ท่านซื้อ 3 กล่องพิเศษนะครับ ราคา 200 บาท สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ โทรศัพท์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ 0938387879 ครับ 0938387879 เบอร์นี้คือผู้ใหญ่ติ๊ก หรือว่าทางเพจกล้วยกล้วยนี่ฮะรูปเพจเขาก็จะมีโลโก้สีเหลืองนั่นเองครับ เดี๋ยวนี้อะไรที่เป็นสุขภาพมาแรงนะ
ค่ะ